อ่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเรียนเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่สองนะครับ หน่วยสองหน่วยมันเยอะหน่อยนะครับ อืมอ่ะเอาเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของลม มาดูนะ วิธีการเกิดลม ค่อยๆดูนะครับ ครูจะค่อยๆอธิบายไปเลย มันอาจจะยากหน่อยแล้วกัน อ่ะมารู้จักกับคำนี้ก็คือคำว่าความกดอากาศ ความกดอากาศหมายถึงน้ำหนักของอากาศ ที่มากด ที่มันมีอยู่บริเวณนั้นๆน่ะ น้ำหนักของอากาศ โอเคนะ ความกดอากาศคือน้ำหนักของอากาศ ทีนี้ความกดอากาศมีสองตัวก็คือความกดอากาศสูงกับความกดอากาศต่ำ ดูความกดอากาศต่ำกันก่อนสีแดงๆตัวนี้ ความกดอากาศต่ำ นะครับ ความกดอากาศต่ำนะ มีอากาศร้อน ตัวมันร้อน อากาศร้อน น้ำหนักเบา มันขออภัย อากาศร้อนครับ น้ำหนักมันเบา มันจะลอยตัวขึ้นสู่ที่สูง ก็เลยมีความกดอากาศบริเวณนี้ที่น้อยก็เลยเรียกว่าเป็นความกดอากาศต่ำ โอเคนะ ฉะนั้นความกดอากาศต่ำ อากาศร้อนเป็นอุณหภูมิสูง จะลอยตัวขึ้นสู่ที่สูง ฉะนั้นสรุปเลยความกดอากาศต่ำ ชื่อมันต่ำ แต่อุณหภูมิสูงและลอยตัวขึ้นสู่ที่สูง โอเคนะ ต่อไปมาดูความกดอากาศสูง ความกดอากาศสูงตัวนี้ ชื่อมันสูง ก็จริงแต่อุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิต่ำก็คืออากาศหนาว โอเคนะครับ อากาศหนาวน้ำหนักมันเยอะมันจะกดลงมาที่ด้านล่าง น้ำหนักมันหนาวจากด้านบนนะเพราะว่าเราอยู่ในชั้นบรรยากาศที่ ยิ่งสูงยิ่งหนาว อากาศหนาวที่อยู่ด้านบนนะครับ มันก็จะลงมาที่บริเวณด้านล่าง โอเคนะ อ่ามาสรุปกัน ความกดอากาศสูง ชื่อมันว่าความกดอากาศสูงก็จริง แต่อุณหภูมิต่ำและลอยลงมาที่ต่ำ นะครับ ฉะนั้นเมื่อมีสองตัวจำยังไง จำแค่ตัวใดตัวหนึ่ง นะครับ ถ้าจะจำความกดอากาศสูงก็จำแค่ตัวเดียว ไม่งั้นนักเรียนอาจจะสับสนได้หรือไม่ใครมีวิธีการจำแบบไหนก็จำแบบนั้นให้ได้เข้าใจมากที่สุดนะครับ อย่างครูก็จำทั้งคู่เลย เพราะครูเข้าใจแล้วไง ครูก็จำแค่ว่าความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศต่ำ ลอยตัวขึ้นสูง อุณหภูมิสูง ก็จำแค่นี้ก็ได้หรือไม่อาจจะจำแบบตรงกันข้ามกับชื่อจริงก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้แล้วแต่นักเรียนได้เลยอ่ะสรุปเลยความกดอากาศสูงสีเขียวนี่นะที่ครูวงเป็นสีเขียวนี่นะความกดอากาศสูงนะครับ แต่อุณหภูมิต่ำอุณหภูมิต่ำหมายถึงมันมีอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับและก็ลอยตัวลงมา ต่ำ โอเคนะ อ่ะทีนี้ความกดอากาศจะเกี่ยวข้องกับการเกิดลมได้อย่างไร เมื่อความกดอากาศสูง นะครับเมื่อมันร้อนเนาะเมื่อความกดอากาศสูงนะครับ ที่มีอากาศร้อนมันลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงไป บริเวณนี้นะครับบริเวณที่มันลอยไปมันจะเกิดเป็นช่องว่าง ทีนี้ อากาศเย็นก็คือความกดอากาศสูงก็จะลอยตัวเข้ามาแทนที่บริเวณช่องว่างตัวนี้ เลยทำให้เกิดเป็นลม โอเคนะทีนี้อากาศร้อนเหมือนกันเมื่อมันขึ้นไปที่สูงเราอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เรียกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเมื่อมันขึ้นไปที่สูงปุ๊บนะครับมันก็จะมีการหมุนเวียนมาบริเวณ ที่อากาศเนี้ยมันหายไปเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในลักษณะของการหมุนเวียนอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาคล้ายๆกันกับเรื่องของกระแสน้ำนั่นแหละ นี่ครับจบแล้วในเรื่องของการเกิดลมที่เกี่ยวกับเรื่องของความกดอากาศ อาจจะต้องเน้นย้ำบ่อยๆก็คืออาสรุปนะครับความกดอากาศสูง นี่ความกดอากาศสูงคือตัวนี้ นะครับความกดอากาศสูงมีอุณขออภัย ไอ้สีแดงเนี่ยความกดอากาศต่ำนะครับเอาใหม่ความกดอากาศต่ำสีแดงนี่นะ มีอากาศร้อนลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงหรือว่ามีอุณหภูมิสูงก็ได้ลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงนะครับส่วนความกดอากาศสูงตัวนี้ มีอากาศเย็นลอยตัวลงสู่ที่ต่ำ นะครับและเมื่อแต่ละตัวนะครับมันลอยตัวไปก็เกิดช่องว่างนะครับทำให้อากาศเข้าไปแทนที่ทำให้กลายเป็นการเกิดลม นะครับเมื่ออากาศร้อนตัวนี้อธิบายเพิ่มเติมนะเมื่ออากาศร้อนตัวนี้ลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงก็จริงเนาะเมื่อมันสูงไปนะครับมันก็เจอกับความเย็นที่อยู่ด้านบน อากาศเย็นที่อยู่ด้านบนก็จะทำให้กลายเป็นอากาศ อากาศเย็นนะครับแล้วก็ลอยตัวลงมาสู่ที่ต่ำเหมือนเดิมหมุนเวียนกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับเป็นกระบวนการของการเกิดลม ต่อไปมารู้จักว่าลมมีกี่ชนิดอะไรบ้าง ลมอันแรกครับก็คือ ลมประจำฤดูหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลมมรสุมซึ่งเราก็ได้ดูไปบ้างแล้วก็มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือคือเป็นลมฤดูหนาวที่พัดความหนาวเย็นมาจากขั้วโลกเหนือ ลมมรสุมฤดูร้อนก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดพาพวก ความร้อนแล้วก็พวกไอน้ำในทะเลครับมาให้ประเทศเราทำให้ประเทศเรากลาย เป็นช่วงฝนตกนะครับ ต่อไปลมประจำปีลมประจำปีก็มีลมประจำปีคือลมที่พัดตลอดทั้งปีนะครับก็คือพัดไปทั่วโลกเลยนะครับก็จะมีลมค้า นะครับลมฝ่ายตะวันตกลมขั้วโลกนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูทุกลมเลยนะต่อไปลมประจำเวลาก็จะมีลมบกลมทะเลลมภูเขาลมหุบเขา นะครับแล้วต่อไปก็คือลมประจำถิ่นซึ่งแต่ละถิ่นก็มีชื่อเรียก ที่แตกต่างกันนะครับก็มีลมว่าวลมเข้าเบ้าลมเข้าเบาลมตับเผานะครับ มาดูลมชนิดแรก ลมประจำฤดู ซึ่งเรื่องนี้เคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับในเรื่องของปัจจัยที่กำหนดภูมิอากาศของโลกอ่ะลมประจำฤดูนะครับ ประเทศไทยของเราอ่ะมันมีฤดูอยู่ทั้งหมด สองฤดู หลักๆเลยคือสองฤดูเนาะคือลมที่พัดมาจากนี้คือลมฤดูหนาว ตัวนี้คือลมฤดูร้อน ลมฤดูหนาวพัดมาในช่วงหน้าหนาวก็จะตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน นะครับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงประมาณเดือน มีนาคมนะครับมีนาคมกุมภาพันธ์มีนาคมนี่แหละนะครับส่วนลมลมฤดูร้อนนะครับก็จะพัดตั้งแต่ช่วงที่เราเล่นสงกรานต์กันก็คือช่วงเดือนเมษาจนถึงประมาณเดือนตุลา นะครับอ่ะเอาลมฤดูหนาวก่อนลมฤดูหนาวเนี่ยครับจะพัดมาพัดเอาความหนาวเย็นจากบริเวณขั้วโลกเหนือ นะครับมาทำให้ประเทศไทยเราเกิดความหนาวเย็น นะครับพวกเราทั้งภาคก็จะเกิดรู้สึกถึงความหนาวเย็นนะครับทั้งภาคบริเวณนี้หนาวทั้งหมดเลยแต่บริเวณที่ติดกับทะเลจะไม่ค่อยหนาวเพราะว่ามีความชื้นที่ทำให้ มันมันมีอากาศเย็นๆอยู่แล้วฉะนั้นเมื่อลมหนาวพัดเข้ามาเลยทำให้เรารู้สึกไม่หนาวมากอย่างเช่นภาคตะวันออกแต่ภาคเหนือภาคอีสานนี่หนาวจับใจเลยนะครับและเมื่อลมหนาวตัวนี้พัดผ่านอ่าวไทย ก็จะเอาพวกไอน้ำต่างๆมาทำให้บริเวณภาคใต้ฝนตกฉะนั้นบริเวณภาคใต้จะไม่มีฤดูหนาว นะครับอ่ะต่อไปไปดู ลมมรสุมฤดูร้อนลมมรสุมฤดูฤดูร้อนนะครับก็พัดมาช่วงหน้าร้อนก็จะพัดพาเอาพวกไอน้ำต่างๆที่อยู่ในทะเล นะครับเอาไอน้ำต่างๆอยู่ในทะเลนะครับทำให้ประเทศไทยเกิดฝนตก ทั่วทั้งภาคทั่วทั้งประเทศแล้วก็บริเวณภาคใต้ก็ฝนตกเช่นเดียวกัน นี่คือลมมรสุมนะครับที่เป็นมรสุมประจำฤดูก็มีฤดูร้อนกับฤดูหนาว ต่อไปมีลมอะไรอีกลมประจำปี ลมประจำปีนี้พัดตลอดทั้งปี นะครับมีลมอะไรบ้าง นะมาดูกันนะจะได้เข้าใจ อันนี้จำความกดตัว L ครับแทนด้วยความกดอากาศต่ำ low ตัว S แทนด้วยความกดอากาศสูงคือ high นะครับความกดอากาศสูง ลอยมาหาความกดอากาศต่ำเห็นไหม ประมาณนี้นะเลยทำให้เกิดลมสินค้าชื่อเรียกของมันครับเรียกว่าลมสินค้าตะวันออกเฉียงเหนือกับลมสินค้าตะวันออกเฉียงใต้หรือไม่อาจจะเรียกแค่ว่าลมสินค้าก็ได้ โอเคนะ ความกดอากาศสูงพัดมาหาความกดอากาศต่ำเหมือนเดิมนะครับบริเวณนี้ นะครับอันนี้เป็นความกดอากาศสูงสูงเหมือนกันตัวนี้เป็นความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศต่ำ นะครับอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะความกดอากาศสูงนะครับก็พัดมาหาความกดอากาศต่ำตัวนี้ความกดอากาศสูงก็พัดไปหาความกดอากาศต่ำเหมือนกัน นะครับเรียกว่าลมตะวันตกเฉียงใต้ตัวนี้เรียกว่าลมตะวันตกเฉียงเหนือ นะครับ แล้วก็ยังมีความกดอากาศสูงบริเวณขั้วโลกนักเรียนดู ความกดอากาศสูงบริเวณขั้วโลกนะครับความกดอากาศสูงบริเวณขั้วโลกก็จะพัดลงมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะพัดลงมาหาความกดอากาศต่ำเหมือนกันเรียกว่า ลมขั้วโลกตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมขั้วโลกตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ อืมประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของลมนะครับนี่เรียกว่าลมประจำปีคือพัดตลอดทั้งปีเลยนะพัดตลอดทั้งปีไม่มีวันหยุดเลยครับก็มีส่วนใหญ่เราอยู่ทางประเทศไทยอยู่ในบริเวณลมสินค้านะครับเราก็รู้จักกันก็คือลมสินค้าก็คือเป็นลมที่พัดจาก ภาคฝั่งตะวันออกไปหาตะวันตกนะครับคือพัดจากพูดง่ายๆคือพัดจากประเทศไทยไปหาบริเวณ แอฟริกาไปหาพวกฝรั่งนะครับพัดจากพัดจากฝั่งตะวันออกไปหาฝั่งตะวันตกนะครับแต่มีเกร็ดความรู้นิดนึง นะครับในบริเวณนี้ ในบริเวณเส้นที่ศูนย์องศาคือเส้น ศูนย์สูตรเนี่ยนะครับประมาณสักห้าองศานะครับไม่ เฉียงไม่มากนะครับจะเป็นบริเวณที่เรียกว่าเขตลมสงบ เขตลมสงบก็คือจะไม่มีพายุไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรมันโดนความร้อนตลอดเวลาทำให้มันเกิดไอน้ำเกิดต่างๆมันเยอะมากนะครับลมเลยไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นะครับครูอธิบายประมาณนี้นะเท่าที่ครูรู้นะครับก็คือจำไว้ถ้าตรงไหนที่เป็นเขตลมสงบก็คือบริเวณเส้นศูนย์สูตร นะครับตรงกลางเส้นศูนย์สูตรเป๊ะเลยนะครับเป็นเขตลมสงบไม่มีลมเกิดขึ้น นะครับ อ่ะลมประจำปีลมที่พัดตลอดทั้งปีหมดไปแล้วต่อไป ลมประจำเวลาหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าลมเฉื่อย ลมประจำเวลาหรือว่าลมเฉื่อยนะครับมีลมอะไรบ้างเรารู้จักกันดีมีลมบกลมทะเล ฉะนั้นจำไว้ ชื่อว่าลมชนิดไหนพัดมาจากที่นั่น ชื่อว่าลมชนิดไหนพัดมาจากที่นั่น ลมทะเลพัดมาจากทะเล ลมบกพัดมาจากบกโอเคไหม อ่ะ ไปดูลมอะไรก่อนดีเอาดูลมทะเลก่อนแล้วกัน ลมทะเลครับก็คือพัดมาจากทะเล เข้าสู่ชายฝั่ง มันพัดมาได้ยังไงล่ะ นะครับอ่ะค่อยๆดูกันนะ เมื่อแสงอาทิตย์ครับเมื่อแสงอาทิตย์ครับส่องแสง นะครับส่องแสงต่างๆเข้ามายังพื้นโลกนะครับก็จะรวมเป็นพื้นดินกับพื้นน้ำ โดนพื้นดินกับพื้นน้ำนะครับเมื่อแสงโดนพื้นน้ำนะครับน้ำมันมีความที่เรียกอนุภาคต่างๆมันเกาะตัวกันไม่ดีครูอธิบายไม่ค่อยถูกนะครับแต่หลักๆเลยคือมันทำให้พวกคลื่นความร้อนต่างๆมันเข้าไปในทะเล ได้ยากหน่อย โอเคนะแต่พื้นดินมันเป็นอนุภาคที่เป็นของแข็งนะครับทำให้คลื่นความร้อนต่างเข้าไปในดินเนี่ยง่าย นะครับเลยทำให้ บริเวณดินเนี้ย นะครับบริเวณดินนี้นะเกิดความร้อนมากกว่า นะครับ แล้วก็มีการคายความร้อนออกไป เวลาดินมันเก็บกักความร้อนได้เยอะนะครับช่วงกลางวันก็จะเกิดการคายความร้อนออกไป เมื่อมันคายความร้อนออกไปนะครับบริเวณทะเลที่มีความร้อนน้อยกว่าก็คือมันมีความเย็นมากกว่านั่นเองก็พัดเข้ามาแทนที่ โอเคนะหลักๆเป็นหลักการความร้อนความหนาวเหมือนกันเลยนะครับก็คือความร้อนที่อยู่ในในดินครับมันยกตัวขึ้นสูง ก็คือความร้อนที่อยู่ในดินยกตัวขึ้นสูงไปทำให้เกิดช่องว่างบริเวณนี้ นะครับความเย็นที่อยู่ในทะเลก็เลยพัดเข้ามาแทนที่ทำให้เกิดลมที่พัดมาจากทะเลเรียกว่าลมทะเล โอเคนะต่อไปมาดูลมบกลมบกก็คือลมที่พัดมาจากบก ก็คือลมที่พัดมาจากบกนะครับอ่ะค่อยๆดูกัน จำตอนลมทะเลได้เนาะเอามาดูลมบกกันนะครับลมบกนะครับพออันนี้จริงแดดของลมบกอ่ะเขาเริ่มคลายความร้อนตั้งแต่ช่วงกลางวันอันนี้สมมติว่านี่เป็นตอนกลางวันมันก็เริ่มคลายความร้อน คลายนะครับพอถึงตอนเย็นนะครับแผ่นดินต่างๆมันก็เริ่มเย็น นะครับความร้อนเริ่มหมดไปแต่ลมทะเลแต่แต่อุณหภูมิในน้ำทะเลนะครับเนื่องจากมันเก็บความร้อนตลอดทั้งวันเลย เก็บความร้อนตลอดทั้งวันนะครับทีนี้พอตอนกลางคืนมันไม่โดนแดดมันก็ค่อยคลายความเย็นคลายอากาศนะครับคลายอากาศที่เป็นอุณหภูมิร้อนเนี่ยนะครับออกตอนกลางคืน ทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลเนี่ยเกิดช่องว่าง เพราะว่ามันคลายความร้อนตอนคืนเกิดช่องว่างทำให้อากาศ เย็นที่อยู่ในแผ่นดินน่ะเพราะว่ามันคลายความร้อนตั้งแต่ตอนกลางวันจนหมดเกลี้ยงและอากาศเย็นที่อยู่ในแผ่นดินก็เลยพัดเข้ามาแทนที่นะครับเลยเรียกว่าลมบก นะครับ ลมบกลมทะเลนะหมดไปแล้วหลักๆก็เป็นการแทนที่ของอากาศ นะครับเป็นการแทนที่ของอากาศเรียกว่าลมบกกับลมทะเลฉะนั้นสรุปเลยลมทะเล นะครับพัดมาจากทะเลลมบกพัดมาจากบกชื่อลมอะไรนะครับก็คือเริ่มจากตัวนั้นนั่นแหละนะครับ ต่อไป นอกจากลมบกลมทะเลยังมีลมหุบเขากับลมภูเขา ภูเขาก็คือบริเวณสูง นะครับหุบเขาก็คือบริเวณที่ราบ มาดูกันนะ นะครับเมื่อตอนกลางวัน เมื่อตอนกลางวันนะครับแสงแดดส่องแสงมานะครับ ส่องแสงมาทำให้บริเวณภูเขาเนี่ยได้รับความร้อนมากกว่า เมื่อได้รับความร้อนมากกว่านะครับก็เลยเกิดการคายความร้อน เมื่อคายความร้อนไปเกิดเป็นอะไรเกิดเป็นช่องว่างทำให้บริเวณหุบเขาที่เป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่า นะครับได้รับความร้อนน้อยกว่านะครับฉะนั้นอากาศก็เลยเย็นกว่าฉะนั้นอากาศเย็นบริเวณนี้ก็เลยเคลื่อนที่ไปหาบริเวณนี้ นะครับก็เลยเรียกว่าลมหุบเขา โอเคนะต่อไป ตัวนี้นะครับลมภูเขาพัดมาจากด้านบนภูเขาลงมาที่หุบเขาจะเป็นในลักษณะนี้ก็คือว่า เมื่อ เมื่อตอนกลางวันใช่ไหมเมื่อตอนกลางวันอากาศมันร้อนด้านบนก็คายความร้อนไปเยอะนะครับพอถึงตอนคืนปุ๊บความร้อนที่อยู่บนภูเขาก็หมดแล้วเหลือแค่ความเย็น ความร้อนที่อยู่บนภูเขาก็หมดแล้วเหลือแค่ความเย็นเท่านั้นส่วนบริเวณหุบเขานะครับพอถึงตอนกลางคืนมันเพิ่งคายความร้อน ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นช่องว่างฉะนั้นลมเหล่านี้ก็เลยมาแทนที่เรียกว่าลมภูเขา คล้ายๆกันกับลมบกลมทะเลถ้าจำวิธีการเกิดไม่ได้ก็จำแค่ว่าลมตัวไหนพัดมาจากตัวไหนก็ได้แต่หลักๆก็คือว่าหลักๆเลยนะคืออากาศร้อนลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงอากาศเย็นเคลื่อนตัวมาแทนที่ทำให้เกิดลม นะครับ ต่อไปลมประจำถิ่นนะครับแต่ละถิ่นก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับมีลมตะเภาลมบ้าหมูลมทะเลทรายนะครับตัวนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะแต่วิธีการเกิดอันเดียวกันเลยก็คือความร้อนมันหายไปความเย็นเข้ามาแทนที่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ อ่ะ อืมงั้นลงให้นิดหนึ่งแล้วกันก็คือตัวนี้ก็คือลมพายุลมพายุนะครับ เป็นอีกอีกสับสับเซตหนึ่งอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของลมเหมือนกันตัวนี้ลมพายุนะครับหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า <coughs> ลมแปรปรวน ก็มีพวก พายุหมุนเขตร้อนนะครับก็คือเป็นพายุหมุนต่างๆที่อยู่ในเขตร้อนนะครับก็คือเป็นพายุที่เราเจอประจำนั่นแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีพายุอะไรบ้าง พายุครับเรามีการแบ่งออกเป็น ทั้งหมดสาม สามชนิดสามประเภทตามความเร็วลมอันแรกครับพายุ depression ความเร็วลมเนี่ยไม่เกินหกสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าอยากรู้ว่ามันเร็วขนาดไหนก็ลองขี่มอเตอร์ไซค์บิดสักประมาณหกสิบ หกสิบสามก็จะรู้แรงปะทะที่มันปะทะตัวเราหรือไม่ใครขี่รถยนต์ก็ลองเอาเปิดกระจกลงแล้วเอามือไปไปบังลมดูนะครับก็จะรู้ว่าความเร็วลมประมาณนั้นเท่าไหร่ ต่อไปพายุโซนร้อนครับก็คือ หกสิบสามถึงหนึ่งร้อยแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะ ทีนี้เร็วมากที่สุดเลยก็คือพายุไต้ฝุ่นนะครับก็คือหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับใครขี่มอเตอร์ไซค์เร็วขนาดนี้ก็ลองขี่ดูหรือไม่ตอนขี่รถยนต์กับคุณพ่อก็ลองเอามือไปนาบกับลมดูนะครับว่ามันเร็วขนาดไหน ฉะนั้นจำไว้นะครับนี่คือพายุหมุนนะครับความเร็วต่างๆที่แบ่งตามความเร็วลมนะครับมี depression เบาสุดโซนร้อนแล้วก็ไต้ฝุ่นนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่เราดูกันเมื่อกี้ทั้ง depression โซนร้อนแล้วก็ไต้ฝุ่นนะครับ ก็จะเรียกกันแบบปกตินี่แหละนะครับบริเวณที่อยู่ทางฝั่งประเทศไทยเรา แต่ถ้าพายุโซนร้อนตัวนี้มันเกิดคนละพื้นที่ก็จะเรียกอีกคนละชื่อเหมือนกัน นะครับ ถ้าพายุโซนร้อนตัวนี้ครับ เกิดบริเวณ เอาเป็นบริเวณตรงนี้แล้วกัน มหาสมุทรอินเดีย เนี่ยถ้ามันเกิดพายุบริเวณนี้ มหาสมุทรอินเดียหรือว่าอ่าวเบงกอลก็คือบริเวณนี้ครับ ตัวนี้จะเรียกว่าไซโคลน เนี่ยเกิดบริเวณเราที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าไต้ฝุ่น แต่ถ้าเกิดบริเวณนี้นะครับ ทางฝั่งอันดามันของเราเรียกว่าไซโคลน แต่ถ้ามันเกิดในบริเวณมหาสมุทรตรงนี้ อาร์คใช่ไหมนี่อาร์ค เอส แอน บริเวณมหาสมุทรนี้เรียกว่ามหาสมุทร แอตแลนติก นะครับ จะเรียกว่าพายุเฮอริเคน นะครับพัดในน้ำเนี่ยแล้วก็ลอยพาตัวเองไปที่อเมริกาเหนือ ตัวนี้นะครับเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับก็เรียกว่ามหาสมุทรเฮอริเคน พัดเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงมหาสมุทรแปซิฟิกเฉพาะฝั่งที่ติดกับฝั่งนี้นะครับที่ติดกับทวีปอเมริกานะ มหาสมุทรแปซิฟิกที่ติดกับเอเชียฝั่งนี้ก็เรียกว่าไต้ฝุ่นเหมือนกัน มีอะไรอีก ถ้าเกิดที่ออสเตรเลียจะเรียกว่าวิลลี่วิลลี่นี่เกิดบริเวณนี้ เรียกว่าพายุหมุนวิลลี่วิลลี่ แต่ถ้าพายุหมุนเนี่ยเกิดในแผ่นดิน ปกติพายุหมุนจะเกิดในทะเลนะครับมีเกิดในแผ่นดินเหมือนกันก็คือเกิดในสหรัฐอเมริกาเรียกว่าทอร์นาโด คือเรียกว่าทอร์นาโดนะครับ ก็นี่คือการเกิดพายุหมุน นะครับ ซึ่งความจริงไอ้พายุหมุนเนี่ยหรือเรียกเป็นชื่อไทยก็เรียกชื่อว่าพายุงวงช้างซึ่งจังหวัดตราดเราก็เคยเจอบ่อยเหมือนกันนะครับมันเกิดหมุนในทะเลนะครับดูดน้ำดูดอะไรต่างๆขึ้นไปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นพายุ หมุนเขตร้อนนะครับซึ่งชื่อเรียกต่างกันนะครับถ้าเกิดบริเวณนี้นะครับเรียกว่า ไซโคลนถ้าเกิดบริเวณแอตแลนติกแล้วก็แปซิฟิกบริเวณนี้เรียกว่าเฮอริเคนถ้าเกิดในแผ่นดินเรียกว่าทอร์นาโด ถ้าเกิดบริเวณเอเชียฝั่งนี้มหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งนี้ครับเรียกว่าไต้ฝุ่นถ้าเกิดบริเวณ ออสเตรเลียเรียกว่าวิลลี่วิลลี่ นะครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรเป็นเขตลมสงบคือไม่มีพายุต่างๆเกิดขึ้น อันนี้ก็เนื้อหาแล้วกันนะครับทะเลจีนใต้เรียกว่าไต้ฝุ่นเนาะบริเวณเอเชียนะบริเวณมหาสมุทรอินเดียหรือว่าแถวอ่าวเบงกอลเรียกว่าไซโคลนนะครับแถบทะเลแคริบเบียนหรือว่าบริเวณไอตัวแอตแลนติกแล้วก็แปซิฟิกฝั่งนั้นเรียกว่าเฮอริเคนถ้าเกิดในแผ่นดินแถวอเมริกาเรียกว่าทอร์นาโด โอ้นักเรียนถ้าเกิดจริงอันตรายมากเลยนะครับ โอเคในเรื่องของลมก็จะยาวหน่อยเยอะหน่อยแล้วก็มีความแบบจำสับสนหน่อยแต่จำหลักๆเลยคือว่าเป็นการแทนที่ของอากาศเฉยๆเมื่อความร้อนลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงความเย็นที่อยู่ต่ำก็ลอยตัวมาแทนที่ จำอย่างนี้จบเลย อีกรอบหนึ่งเมื่อความร้อนนะครับ เมื่อความร้อนที่เคยอยู่ตรงนี้นะครับ มันลอยตัวขึ้นสู่ที่สูง ความเย็น มันเคยอยู่สูงมันลอยตัวลงต่ำเนาะความเย็นนะครับที่อยู่มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับลอยตัวเข้ามาแทนที่นี่แหละเลยทำให้เกิดลม นี่ถ้าจำอะไรไม่ได้จำแค่นี้ก็พอ นะครับความร้อนเมื่อมันลอยตัวขึ้นสู่ที่สูงไปนะครับมันก็จะเข้าไปแทนที่บริเวณนี้อยู่ดีนะครับแต่มันไม่ได้เข้าไปแทนที่ดื้อๆหรอกเพียงแต่ครูอธิบายให้เข้าใจเฉยๆนะครับความเป็นจริงอากาศร้อนเมื่อมันขึ้นไปบริเวณที่สูงมันก็จะกลายเป็นอากาศเย็นอยู่แล้วเพราะว่ามันโดนอากาศด้านบนอ่ะด้านบนบนก้อนบนก้อนเมฆของเรามันเป็นอากาศเย็นนะครับเมื่อมันโดนความเมื่อความร้อนกลายเป็นความเย็น นะครับมันก็จะตกลงมาที่ด้านล่างเหมือนเดิม ด้านล่างเหล่านี้นะครับเมื่อโดนแดดร้อนร้อนเยอะมันก็จะกลายเป็นอากาศร้อนลอยขึ้นไปหมุนเวียนกันไปในลักษณะนี้ นะครับ อ่ะถ้าจำอะไรไม่ได้ก็อากาศร้อนลอยขึ้นไปอากาศเย็นลอยมาแทนที่จำแค่นี้ก็พอนะครับอ่ะจบแล้วครับสำหรับหน่วยที่สองเรื่อง ทุกทั้งหมดทุกอย่างเลย นะครับก็ ไว้เจอกันหน่วยสามนะครับโอเคครับขอบคุณครับ